ขณะที่หลายจังหวัดได้จัดกิจกรรมถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา โดยที่จังหวัดยโสธรพุทธศาสนิกชนร่วมประเพณีกวนข้าวทิพย์ ชาวบ้านบ้านดอนแรดตำบลตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรได้ร่วมรณรงค์และสืบทอดประเพณีกวนข้าวทิพย์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในวันออกพรรษาที่วัดป่าบ้านดอนแรดโดยช่วยกันจัดเตรียมธัญพืชซึ่งเป็นของประชาชนที่นำมารวมกันกวนข้าวทิพย์เพื่อไปถวายพระสงฆ์และแจกจ่ายให้กับชาวบ้านโดยเชื่อว่าผู้ที่ได้รับประทานข้าวทิพย์จะมีอายุยืนยาวปราศจากโรคภัยและมีความสุขตลอดไป ส่วนที่จังหวัดสระบุรีนายวิเชียรพุทธิวินยูผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดงานมหกรรมสาธิตและการทำข้าวต้มลูกโยนประจำปี 2557 ที่วัดพระพุทธฉายตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองเพื่อเผยแพร่เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมซึ่งคนไทยนิยมทำข้าวต้มลูกโยนห่อด้วยทางมะพร้าวอ่อนและใบเตยในวันออกพรรษาเท่านั้น ส่วนที่จังหวัดน่านมีงานประเพณีแข่งเรือตาลก๋วยสลากวัดบุญยืนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2557 ซึ่งปฏิบัติสืบทอดกันมาในวันออกพรรษาเน้นใช้เรือขุดจากไม้ท่อนที่มีการแกะสลักหัวและหางเรือเป็นรูปพญานาคอย่างสวยงามเพื่อร่วมอนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดน่าน และที่ท่าเรือด่านศุลกากรบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็นด่านชายแดนไทยลาวตรงข้ามกับเมืองปากซันแขวงบริคำไซประชาชนชาวลาวที่มาทำงานในจังหวัดบึงกาฬทยอยเดินทางกลับเพื่อร่วมทำบุญในวันออกพรรษาและถือโอกาสเยี่ยมญาติส่วนชาวไทยก็เดินทางไปท่องเที่ยวที่สปป.ลาวเช่นกันซึ่งในวันออกพรรษาที่เมืองปากซันจะมีการจัดงานออกพรรษาโดยมีการแข่งขันเรือยาวประเพณีลาวเวียดนามไทยเชื่อมความสัมพันธ์คาดว่าจะทำให้มีเงินสะพัดไม่น้อยกว่า 50 ล้านบาท